ลุงพลขอบคุณ วันอยู่บำรุง เตือนสติ เปิดบัญชีรับเงิน ปลื้ม ได้บ้านเหมือนฝัน เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ความคืบหน้าการสร้างบ้านลุงพล มีการปูพื้นกระเบื้องต่อจนเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ติดหลอดไฟหน้าบ้านหนึ่งหลอด ต่อหลอดไฟกลมในโถงบ้านสี่หลอด ทำฝ้าภายในจนเสร็จ ช่างเริ่มทาสีในบ้านเป็นสีขาว รวมทั้งมีการติดตั้งฝ้ารอบตัวบ้านโดยลุงพลได้ใช้เวลาว่างช่วงที่ไม่มีคนมาเยี่ยม นำหินคลุกที่อยู่หน้าบ้านไปโรยตามพื้นหน้าบ้าน เพื่อปรับพื้นที่ไม่ให้เปียกแฉะ ส่วนที่ดินข้างบ้าน ตั้งแต่ลุงพลได้เข้าไปเก็บกวาดขยะในพื้นที่ทั้งหมด ทั้งในลานมัน และพื้นที่สวนยางหลังลานมัน นางสมพรหลาโพ ป้าแตนเปิดเผยว่า ช่างก็จะเก็บงานให้เสร็จสิ้นทั้งหมด โดยจะขนตู้เสื้อผ้าเข้ามาในบ้าน หากทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วเพราะตนก็เป็นห่วงว่าเฟอร์นิเจอร์จะเสียหาย บ้านหลังนี้มันก็เหมือนฝัน ลูกตื่นเต้นมาก มีฝ้ามีผนัง ลูกบอกว่าบ้านคล้ายกับโรงแรมแล้ว ลูกตนชอบบ้านลักษณะแบบนี้ ลูกก็ดีใจ เขามีความฝันอยากมีบ้านที่มีผนัง ที่บ้านตอนนี้ก็มีไฟแล้ว มีแบ่งไฟเป็นห้อง ซึ่งคนสร้างบ้านอยากทำให้ด้วยความเต็มใจ ตนเองปลื้มคนที่ทำบ้านให้มากเขาเป็นสองสามีภรรยา ฝ่ายหญิงอายุ ยี่สิบห้า ปี ฝ่ายชาย สามสิบเอ็ด ปี และฝ่ายหญิงก็ป่วยเป็นโรคที่ยากจะรักษาและสู้ชีวิต ซึ่งสามีเขาดูแลดีมาก คนอายุแค่นี้แต่สู้มาก ตนเองจึงซึ้งใจ มันสุดยอดมาก คนมาให้กำลังใจวันนี้ก็มีเยอะ ตนเองต้องขอขอบคุณ หลายคนเรียกกินข้าว ตนเองก็ประทับใจ คนที่มาดูแลทุกอย่างด้านนายชัยพลวิภา เปิดเผยว่า วันนี้ตนไปเก็บขยะที่ข้างบ้านเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ทั้งที่พักในลานมัน และสวนยาง ซึ่งวันนี้มีเด็กๆไปเล่น ตนเองก็ต้องไปดูอีก รับปากจะดูแลความสะอาดให้ ซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาแล้ว ที่บ้านนายชัยพลวิภา มีคนเดินทางมาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก ตั้งแต่ช่วงเช้าจากทั่วประเทศ ทั้งกทม อยุธยาชลบุรี มุกดาหาร สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ แม่ฮ่องสอน มหาสารคาม และก็อีกหลายๆจังหวัด โดยหลายคนนำของฝากมามอบให้ลุงพล ทั้งมอบดอกกุหลาบเป็นกำลังใจ นำเสื่อปูรองนั่งมาผ้าม่านมอบให้ลุงพลรวมทั้งมีการมาผูกข้อไม้ข้อมือให้พรให้ลุงพลได้เจอสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตขณะที่ทีมฝ่ายปกครองผู้ใหญ่บ้านจากตำบลนาตาลอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์เดินทางมาเป็นคณะรวมสิบคนยกกล้วยฉาบและมะนาว มามอบเป็นกำลังใจให้ลุงพล โดยระบุว่าที่เอากล้วยฉาบซึ่งทำมาจากกล้วยน้ำว้า ห้าถึงหก เครือมามอบให้ซึ่งมีความหมายว่าหากลุงพลทานแล้วทำอะไรจะได้กล้วยๆส่วนมะนาวสิบกิโลกรัมก็เอามามอบให้ด้วยชีวิตจะได้ไม่ต้องเปรี้ยวมีแต่ความหวานชุ่มฉ่ำไปตลอดโดยขอเป็นกำลังใจให้ลุงพลขอให้สู้ๆและมีชาวบ้านบางส่วนชื่นชมว่าลุงพลร้องเพลงเพราะอยากให้ร้องเพลงให้ฟังอีก ที่บ้านลุงพลมีหลวงพ่อวิทยาอินทปัญโยหัวหน้าสำนักสงฆ์ปิยพัฒน์อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรเดินทางมาให้พรนำผ้าไตรกรรมฐานมามอบให้กับลุงพล ระบุว่าขอให้อยู่ดีให้มีแต่ความเจริญก่อนจะเทน้ำลงดินเพื่อเป็นการกรวดน้ำจากนั้นก็เดินทางกลับ ที่บ้านลุงพลมีร้านซูชิคุงซูชิจากจังหวัดพิจิตรนำซูชิมามอบให้กับคนที่มาให้กำลังใจลุงพลมีชาวบ้านมาช่วยเหลือเนื่องจากเดินทางมาเพียงลำพัง นางสิริพรอัมรปานชาวบ้านจากจังหวัดพิจิตรเปิดเผยว่าเดินทางมาเพียงลำพังเนื่องจากตนเองถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดล่าสุดจึงตั้งใจนำซูชิมามอบให้ตนเองได้เลขมาจากข้อมือลุงพลในวันที่ลุงพลเดินทางไปคำชะโนดตนเชื่อว่าลุงพลเป็นคนดีพ่อแม่ชมพู่ก็คนดีขอให้จับคนร้ายให้ได้ลุงพลจะได้สบายใจและจะได้บวชตามที่ได้ตั้งใจไว้ ด้านนายวันอยู่บำรุงโพสต์บน เฟซบุ๊ก และไลฟ์กล่าวถึงพระเอกบ้านกกอกและตั้งคำถามถึงชาวบ้านที่เกิดทางไปให้กำลังใจและซื้อสิ่งของต่างๆมามอบให้มากมายนั้น มอบให้ด้วยสาเหตุใดเพราะบุคคลดังกล่าวไม่ใช่ฮีโร่เป็นเพียงคนปกติ นายชัยพลวิภาลุงพลเปิดเผยว่า ตนเองเห็นคลิปแล้วที่นายวันอยู่บำรุงมีการพูดถึงตนเองก็คิดว่าก็มีข้อคิดดีมันแล้วแต่มุมมองของคนคนที่มาให้กำลังใจตนก็คิดว่าเขามาด้วยความเต็มใจเขาไม่ได้หวังอะไรจากตนตนเองไม่ได้เก็บมาคิดใจจริงอยากให้ท่านมาผูกแขนมาให้กำลังใจตนบ้างบ้านตนต้อนรับทุกฝ่ายไม่ว่าจะฝ่ายค้านหรือรัฐบาลบ้านตนเปิดรับตลอดตนเองยังต้องการกำลังใจ ตนเองยินดีต้อนรับแต่ที่บ้านไม่มีอะไรให้มีแต่น้ำดื่มส่วนเรื่องการเปิดรับบริจาคตนยังขอยืนยันว่าไม่ได้เปิดรับแต่มีการช่วยเหลือเข้ามาจริงซึ่งก็ใช้บัญชีเดิมที่มีอยู่แล้วการออกมาเตือนสติก็เป็นเรื่องธรรมดาเป็นมุมมองใครคิดยังไงก็แล้วแต่ท่านซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านสสชื่อดังอย่างวันอยู่บำรุงก็ได้ออกมาไลฟ์สดถึงคดีของน้องชมพู่และได้พูดถึงแฟนคลับลุงพลว่าแฟนคลับลุงพลให้แยกใจเป็นกลางผมจะพูดจากใจจากมุมมองที่ผมเห็นผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันบ้าไปหรือเปล่าต้องขอประทานโทษบ้านกกอกเดอะซีรีส์มาณที่นี้ด้วยนะครับ ผมไม่รู้หรอกใครผิดใครถูกแต่ละวันก็ต่างผลัดวันเป็นผู้ต้องสงสัย ตำรวจยังไม่สรุปคดีเดี๋ยววันหนึ่งหวยออกที่ลุงพลเมื่อไหร่ไม่หงายเงิบกันหรอผมอยากรู้ลุงพลเป็นใครเขาไปทำประโยชน์อะไรเขาเป็นฮีโร่อะไรเหรียญทองโอลิมปิกหรือยังไงทุกวันพ่อยกแม่ยกเต็มไปหมดลุงพลแกไปเสียขวัญมาจากไหนหรอทั้งนี้นะคะหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายอีกทั้งยังมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งออกมาโพสต์ระบุข้อความวิพากษ์วิจารณ์อีกด้วย ได้บอกว่านี่เหรอสสทำหน้าที่เพื่อประชาชน เงินเขาตั้งใจช่วยลุงพลด้วยใจแต่ไปหนักหัวคนอื่นฝากถึงตาลุงสสวันอยู่บำรุงนะครับช่วงนี้ไลค์ตกหรอครับผู้ติดตาม แปดแสน แล้วไงบางโพสต์ไลค์นิดเดียวเกาะจริงๆเงินเขาจะให้ก็ได้ไหมครับไม่ได้ขอเงินคุณมาช่วยนี่เป็นสสแล้วไงผมก็รู้จักผู้ใหญ่สสเหมือนกันเป็นสสแล้วจะมาติใครก็ได้หรอครับสิ่งที่พวกเขาช่วยลุงพลเพราะสงสารคุณไม่ลำบากไม่รู้หรอกครับลองตกในที่แบบลุงพลสิครับเอาเวลาไปกินน้ำมะนาวรักษาเสียงคอดีกว่าครับสิ่งที่พวกเขาช่วยไม่ใช่เป็นคนร้ายพวกเขาสงสารลุงพล และก็ลุงพลที่โดนสาวิตรีใส่ร้ายเงินเขาอย่าเสือก ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทีมข่าวรายงานว่านอกจากจะมีประชาชนเดินทางมาให้กำลังใจลุงพลกับป้าแตนที่บ้านกกอกยังมีคนนำสิ่งของมามอบให้ลุงพลป้าแตนตลอดทั้งวัน บางคนนำสลากกินแบ่งรัฐบาลมามอบให้ กรอบรูปเจ้าแม่กวนอิมสามมิติพระสมเด็จฟักทองต้นมันน้ำพริกขนมปี๊บผ้าไตรจีวรและพระพุทธรูปรวมทั้งยังมีคนผัดผักบุ้งให้โดยไม่คิดเงินลุงพลยังมีคนแห่มาเยี่ยมผูกข้อมือทั้งวันแม้กระทั่งการสร้างบ้านก็มีผู้ใจบุญร่วมกันบริจาคสิ่งของมาให้ลุงพลในการสร้างบ้านในครั้งนี้นอกจากนี้ในช่วงเย็นยังมีคนใจบุญสั่งดินบดมาลงหนึ่งรถบรรทุกเพื่อมาถมที่ดินบริเวณหน้าบ้าน ซึ่งลุงพลได้มาเกลี่ยดินที่ด้านหน้าด้วยตัวเอง เพื่อให้คนที่มาเยี่ยมสามารถเดินเข้าออกได้สะดวก พอทางทีมข่าวได้สอบถามลุงพล ก็เปิดเผยว่า ตนก็อบอุ่น มีกำลังใจมากขึ้น เพราะทุกคนที่มาหาด้วยใจ สั่งให้ทำอะไรเขาก็ทำ เพราะเขาตั้งใจอยากจะช่วย ตนไม่ได้รู้สึกเพลียอะไร เพราะกำลังใจทำให้ไม่รู้สึกเหนื่อย ด้านป้าแตนเปิดเผยว่า ตนก็ได้กินอาหารที่หมอปลานำมาทำก็อร่อย เพราะตนชอบขนมจีนและตีนไก่อยู่แล้ว ส่วนเรื่องความหมาย ตนมองว่าแล้วแต่คนจะคิด ตนไม่ได้ติดใจอะไร ตนรับรู้ถึงความอบอุ่น ถึงแม้บ้านจะสร้างยังไม่เสร็จดี ตนไม่รู้ใครจะคิดอย่างไร แต่ตนรู้สึกแบบนั้น ส่วนตัวไม่ได้มีอะไรทุกข์ หรือคิดในใจแล้ว เพราะหากตนมีอะไร ก็เอาออกจากใจไปก่อน ออกเป็นวันๆไป ไม่ได้คิดอะไร